เมนูง่ายๆฉับไวทำผัดแป๊บเดียวราดข้าวกินอร่อยได้เลยนะครับ กับเมนูไก่ผัดพริกเผาครับ เริ่มตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยแล้วก็กระเทียมสับตามลงไปได้เลย ผัดให้กระเทียมสับส่งกลิ่นหอมเลยครับ ได้ที่แล้วใส่เนื้อไก่ลงไปเลยครับ วันนี้ใช้เป็นสะโพกไก่นะครับนำมาสับพอดีคำลงไปผัดให้สุกเลยครับ เนื้อสะโพกไก่เขาจะมีความกรึบๆหนึบๆดีนะครับ แล้วก็มีติดหนังด้วยเชฟชอบหนังมากๆเลยครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบเนื้อสัตว์ในส่วนอื่นก็ปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ ไก่สุกแล้วตามด้วยน้ำพริกเผาลงไปเลยครับ แล้วก็ผัดต่อให้เข้ากันเลย เวลาผัดพริกเผาแตกออกมาแล้วเนี่ย สีสันออกมาจะน่ากินมากๆเลยนะครับ ผัดจนพริกเผาแตกตัวออกมาหมดแล้ว คราวนี้ก็ยังมาปรุงรสชาติกันเลยครับ น้ำตาลทรายครับลงไปเล็กน้อยครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ น้ำปลาเพิ่มความเค็มครับ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันครับ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ซอยลงไปอีกเล็กน้อยครับ ผัดหอมใหญ่ต่อเลยครับ โรยใบโหระพาตบท้ายได้เลยครับ เพิ่มกลิ่นหอม ผัดให้ใบโหระพาสุกให้หมดนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแต่งสีลงไปครับ เป็นเมนูคล้ายๆอาหารจานเดียวเลยนะครับทำกันง่ายๆ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ แต่นำมาราดกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยครับ โอ้ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ